สวัสดีค่ะ มา เอางานขายดีมาเปิดอีกแล้ว งานนี้ขายดีมากเลยนะ 4-5 ส่วนผ้าป้ายส้มจ้าใครยังไม่เคยลองลองเลย สวยเหมือนเดิม กระสอบละ 2,900 นะคะ ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาได้เลย ได้ทุกตัวค่ะ โอ้โห ดูสีดิ สีสดเนาะ ดู อะไรวะ ขากล้องเป็นไรเนี่ย
ลี
เออ มีรีแล้วเห็นไหม
ป้ายส้มในตำนาน นกแก้วเหลือ เลิศเลิศอีกแล้วพี่เจนเอาเถิบขึ้นไปข้างบนหน่อย
โอ้โห ดูขาวจั๊วเลย สะอาดมาก แล้ว
ไป มารวย
นะครับ ดูดิ
หากง
แดงมากเลยตอนนี้
บอกมารวยไปหากง
มารวยไปหาอากงนะ เจ็บอ่ะ เจ็บอีกอะ ใครช่างว่าพี่เจนแบบนี้ หาลุงไปหาลุง
งานดีเป็นงานอะไรที่ขายดีมาตลอดระยะเวลา2 ปีนะคะ งานนี้4-5ส่วนผ้าป้ายส้มในตำนานนะคะคุณพี่ แล้วก็ขายมานานแล้วด้วยขายดีตลอดนะคะ
ดูดิ โอ้โห ใหม่มาก เวลาที่เราพูดว่าใหม่มากเนี่ย คือเรา มันใหม่จริงๆนะคะ ถึงกล้าพูดนะ ไม่ได้แบบ <laughs> พูดเว่อร์ๆไว้ก่อน
ไม่ได้เพ้อเจ้อนะคุณพี่ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีแต่น้อยนะคะ
เนี่ย เวลาพูดเราก็ให้เห็นจริงๆ มีหลักฐานให้เห็นจริงๆนะคะ ดู ใคร
วีเทคมาแล้ว
โอ้ย นี่ก็คุณยูโรอีกแล้ว490เซลล์100เสื้อกันหนาว บอกตอนนี้งานหนาวมันเยอะมาก
ก็ใช่เลย
มันแบบต้องปล่อยแล้วอะ งานเซลล์งาน ดูดิพี่ๆ
เอาทุนคืนลงของหน้าร้อนแล้วไง ใครรับรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิม
ดูลี ใหม่ไหมล่ะดูดิ
ถ้างานไม่ดีไม่ใหม่ขายไม่ดีไม่เอามาตลอดเวลา2 ปีนะคะ
ลีอีกแล้วโอ้โหมีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยนะคะใครชอบงานแบรนด์
ลูกค้าประจำเหมาที5 ลูก 10 ลูกนะคะติดเป็นเอวยางยืดมาด้วยน่ารักมาก
นี่ตัวนี้ด้านข้างมีเหมือนเข็มขัดเล็กๆ
แก๊ป
โอ้ดูดิ ตัวนี้มีกระเป๋าด้วย
น่ารักมากเป็นลายดอกด้วยเนี่ยคุณพี่
ใครมีเวลาหรือว่าใครเอาไปรีดแล้วแขวนราวนี่เนาะแบบสวยเลยเนาะ
80 100 80 100มาแล้วพี่พยงบอก
ดูดิ ใหม่เลยอ่ะดูดิ
กริบ กรุบกริบเลยอะงานเนี้ย
อุ้ยเตะกล้องแก๊ปค่ะ ตัวนี้เป็นงานแบบป้ายแบบนี้เท่ๆ
ห่วงไปส่งของนานนึงวะ
ไปกับใครอ่ะก็ต้องดูด้วย เออแวะโรงแรมไง
อ๋อ แวะโรงแรม ไปกับพี่เมย์แป๊บเดียวเองนะ
เออไป
ลี่
แวะโรงแรม
โรงแรมจิ้งหรีด
แบบปั๊มบอก
เออโรงแรมไม่มีตังค์อีสัตว์ น่ารักไหมพี่ๆสีฟ้าแบบ จัดมากจัดจ้านเลย
ดูตัวนี้ดิ น่ารักมากเลยลายดอก ต้นทุนถูกนะคะ ขายง่ายนะงานนี้ ดูดิใหม่มากตัวนี้ไรเดอร์ก็เครือเดียวกับลีนะคะ ดูดิ โอ้โห แบบจะให้ดูผ้าใกล้ๆจริงๆว่ามันใหม่จริงๆนะคะ ดูตัวนี้รีวายสีขาวค่ะ โอ้โห ขาวจั๊วเลย รีวายขาวไหมดู ขาวโอโม่ใช่
สวยมากตัวนี้แชปค่ะ กระดุมสีทองอย่างนี้เลยพี่ ดอกอะไรนี่ ดอกอะไรคะนี่ เป็นปักด้วยนะนี่เลิศมาก
ลีอีกแล้วค่ะ โอ้ยงานน่ารักมากเลย
พี่เจนไปแล้วนะเนี่ย เป็นไรอ่ะลูก
ทันไง โอ้ยโอ้ย
โคตรเร็วเลยอ่ะ
เฮ้ยลีเยอะอ่ะ เนี่ยลีอีกแล้วพี่กระสอบนี้ ได้ลีหลายตัวเลยใครชอบเอาลีไปขายทำราคาได้เลย ด็อกเกอร์ค่ะ
เอวยางมีเชือกด้วยน่ารักมาก
โอ้โห สีขาวเหรอนี่ ขาวมากเลยพี่เอ๋ย
นี่แยกไม่ออกเลยนะมุกกับกางเกงเนี่ยขาวกันนะ
ใช่
เพราะว่าแบบสูสีกันมากนะคะ APT9
ลูกค้าจะกลัวเขาอย่างเงี้ยนะ กลัวซื้อไปมันเป็นสี
ขาว
นี้
สีมึงเหรอ
ขาวจั๊วอีกแล้วดูมือกับไปนี่นะดูดิเห็นปะขาวแบบ
ลองเหยียบแมว
สะอาดอะ ฮะ
เหยียบแมว ตรงไปลูก มาลีมาแล้วอีกตัวหนึ่ง
โอ้โหชอบจังดูใหม่จริงๆนะคะ
มาลีนู่นเขาไปนู่นกันแล้ว
ความใหม่ของเขา
เละ เละไปนู่นแล้ว
นี่ไปหา
<laughs>
คุณลุงแล้วคุณลุงอ่ะคุณลุงเจนเร็วลุงเจนเร็วลุงเจน
ใครรับรีวิวนี้ส่งฟรีค่าส่งไม่ต้องจ่าย ปกติค่าส่ง200 บาทเลยนะคุณพี่ หรือใครจะรับกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
ว้าวน่ารักจังเลยตัวนี้ ทิ้งแล้วเขาจริงๆนะ
อืม
เราโทรหาใครถ้ากดทิ้งเราก็ต้องรู้ วิบวับวิบวับปลายขา
เฮ้ยคือ4 สายแล้วนะ <laughs> กระตุกนิดนึงนะคะ มันเป็นแบบสีคุมโทนอ่ะพี่ขายง่ายนะคะ ถ้าใครโทรมาอีกเบอร์หนึ่งแล้วไม่ได้รับสายหรือตัดสายทิ้งอ่ะโทรอีกเบอร์นะคะคุณพี่เสื้อลายสก๊อต เสื้อลายสก๊อตไม่พอรีวิวค่ะสั่งได้เลยนะคะ 3,800 บาทจ้ะ
ลีโอ้โหลีโคตรเยอะเลยอ่ะ
เนี่ยงานสวยนะคุณพี่ดูใกล้ๆค่ะงานสะอาด ดูความใหม่ความใหม่ความป้ายห้อยอ่ะคือยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะคุณพี่ ดูเป็นรอยปักๆนะคะลายปักๆทั้งตัวเลยคุณพี่ตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้แก๊ปค่ะแก๊ป ว้าย ปักขาชายขาน่ารักมากเลย เฮ้ยกระสอบนี้แบรนด์ค่อนข้างเยอะนะ แก๊ปอีกแล้ว จริงๆงานนี้ไม่ได้เน้นแบรนด์นะ แต่แบรนด์เยอะดูความขาวค่ะ ขาวจั๊วะ
ข่าวจัวหน้าเจ๊รีวิวส่งฟรีไปอีก
ลีอีกแล้วเห็นไหมลีอย่างเยอะอ่ะ เฮ้ย
อย่าบอกนะ
ไม่แก๊ป
แก๊ปโอ้โห
แบบติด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 กันเลย
คุณพ่อคุณแม่แบรนด์เลยนะเนี่ย
นี่ป้ายหนังป้ายหนังลอเลนลอเลน รับลอเลน
Ralph Lauren ใครก็รู้จักนะคะ Ralph Lauren
ป้ายหนังป้ายหนัง
เนี่ยดูดิสวยมาก เนี่ยมันเป็นเชือกๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีกระเป๋าข้างๆนะเท่มากขายดีมาก ใครขายตลาดนะคะบอกเลยต้นทุนประมาณ20ลูกค้าเอาไปขาย60
น่ารัก
59 2ตัว100ตัวละ80โอ้โห กำไรบานเบอะค่ะ
ถอดให้ได้
ใครสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะพี่งานนี้เป็นอะไรที่ขายดีจริงๆตลอด2ปีขายดีมากนะคะสนใจสั่งได้เลยจ้ะ